คลิปสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เป็นคลิปเฉลยแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะ เดี๋ยวลองไปลองรับชมนะคะว่าเราทำถูกหรือเปล่านะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ก็คือการวัดความยาวกับการวัดน้ำหนักค่ะ ดูแบบเฉลยแบบทดสอบกันเลยค่ะ แบบทดสอบข้อแรกนะคะ เป็นข้ออย่าง เขาให้นักเรียนวัดความสูงของสิ่งของต่อไปนี้และเขียนคำตอบค่ะ วัดความสูงของสิ่งของต่อไปนี้และเขียนคำตอบ ข้อละ1คะแนนนะคะ ก็มีระหว่างโคมไฟ ตู้ที่วางโทรทัศน์นะคะ แล้วก็โทรทัศน์นะคะ ข้อแรกค่ะ ตู้สูง นะคะ ตู้สูง5เซนติเมตรค่ะนะคะ ตู้นะคะ ตู้คือตัวนี้นะ วัดจากพื้นถึงตัวตู้นะคะ ไม่รวมโทรทัศน์นะลูก ตู้สูง5เซนติเมตร ต่อไปข้อ2ค่ะ โทรทัศน์สูงกี่เซนติเมตรนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะ โทรทัศน์สูง3เซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะ โคมไฟ โคมไฟนะคะ โคมไฟสูงเท่าไหร่ โคมไฟสูง10เซนติเมตรค่ะ วัดจากฐานของโคมไฟถึงด้านบนนะคะ จะสูง10เซนติเมตรเลย ทีนี้ข้อ4ค่ะ ตู้และโทรทัศน์รวมกัน มี2วิธีค่ะ ไม่ต้อง วัดใหม่เลย เอาตู้กับโทรทัศน์มาบวกกันค่ะ หรือบางคนบอกว่าวัดเลยค่ะ ก็วัดตั้งแต่ตู้นะคะ เมื่อกี้วัดตู้ถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม คราวนี้วัดจากตู้ไปถึงฐานของโทรทัศน์ด้านบนเลยค่ะ นะคะ ก็จะได้8เซนติเมตรค่ะ ไม่ว่าจะวัดใหม่หรือนำวิธีการมาบวกกันนะคะ ก็จะได้คำตอบ8เซนติเมตรเท่ากันค่ะนะคะ วัดจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ ถึงโทรทัศน์เลย ต่อไปข้อ5ค่ะ เรียงลำดับความสูงของสิ่งของจากสิ่งที่สูงที่สุด ไปสิ่งที่สั้นที่สุด นะคะ จากสูงสุดนะคะ อะไรสูงสุด นะคะ3อย่างค่ะ โคมไฟ ตู้ และโทรทัศน์ดูสิคะคำตอบคือ ใช่ค่ะ โคมไฟ แล้วก็ตู้ แล้วก็โทรทัศน์ โคมไฟสูง10เซนติเมตรนะคะ ตู้สูง5เซนติเมตร และโทรทัศน์สูงเพียง3เซนติเมตรค่ะ ก็เรียงตั้งแต่สูงสุดนะคะ จนไปสั้นสุดเลยนะคะ ต่อไป ตอนที่2เป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะคะ การวัดน้ำหนัก อ่านเครื่องชั่งและเขียนคำตอบค่ะ ข้อละ1คะแนนเช่นเดิมนะคะ อ่านเครื่องชั่งและเขียนคำตอบข้อละ1คะแนนค่ะ เครื่องชั่งเครื่องที่1นะคะ ก็จะเป็นเครื่องชั่งที่มีชมพู่นะคะ เครื่องชั่งเครื่องที่2ก็จะมีมะละกออยู่บนเครื่องชั่ง แล้วก็เครื่องชั่งที่3ก็มีส้มโอค่ะ อยู่บนเครื่องชั่งเนาะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ข้อ1ชมพู่หนักเท่าไหร่คะ เวลานักเรียนวัดนะคะให้นักเรียนเอาไม้บรรทัดช่วยทาบค่ะ จากในหนังสือเนาะเพราะเราจะมองไม่เห็นนะคะชมพู่หนัก3ขีดค่ะชมพู่หนัก3ขีดข้อต่อไปค่ะมะละกอ3ขีดนะลูก3ขีดไม่ได้3กิโลนะคะมะละกอหนักเท่าไหร่คะเราก็ดูช่องมะละกอง่ายค่ะมะละกอเห็นชัดๆเลยนะคะมะละกอหนัก1กิโลกรัมค่ะ1กิโลกรัมนะคะนี่เลข1ชัดๆเลยนะคะต่อไปค่ะส้มโอหนักเท่าไหร่ หนักเป็นขีดนะคะ9ขีดนะคะนักเรียนดูดีนะมันไม่ถึงเลข1มันได้เพียง9ขีดค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาเรียงลำดับสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดไปหาสิ่งที่หนักมากที่สุดค่ะ ก็จะเรียงได้ว่า ชมพู่นะคะชมพู่หนักแค่3ขีดต่อไปก็ส้มโอหนัก9ขีดสิ่งที่หนักที่สุดคือมะละกอค่ะมะละกอหนัก1กิโลกรัมนะคะจะดูเลขอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดู หน่วยข้างหลังด้วยขีดกิโลกรัมนะคะกิโลกรัมหนักสุดนะคะถึงมันจะเป็น1ก็จริงแต่เป็น1กิโลกรัมนะคะมะละกอก็หนักที่สุดค่ะ ทีนี้มานะคะตอนข้อ3ใหญ่เขียนคำตอบข้อละ1คะแนนเช่นเดิมค่ะเขียนคำตอบข้อละ1คะแนนนะคะ ข้อ1แม่ต้องการต้มถั่วเขียวครึ่งกิโลกรัม มีอยู่แล้ว2ขีดแม่ต้องซื้อถั่วเขียวเพิ่มอีก ค่ะเอาอีกทีนะคะแม่ต้องการต้มถั่วเขียวครึ่งกิโลกรัม มีอยู่แล้ว2ขีดแม่ต้องซื้อถั่วเขียวเพิ่มอีก เท่าไหร่คะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ ครึ่งกิโลกรัมคือเท่าไหร่5ขีดค่ะ ใช่ไหม ครึ่งนะ1กิโลกรัมมี10ขีดครึ่งหนึ่งของ1กิโลกรัมก็คือ5ขีดค่ะ นะคะ เนี่ยคำว่าครึ่งกิโลกรัมก็คือ5ขีดค่ะ5ขีดเนาะเอามีต้องการ5ขีดค่ะหรือครึ่งกิโลกรัมเนี่ยแต่มันมีอยู่แล้วเท่าไหร่ มีอยู่แล้ว2ขีดนะคะเราก็ต้องเอา5หาส่วนต่างก็ต้องเอาไปลบค่ะ5ขีดลบ2ขีดค่ะ ชูขึ้นมา5นิ้วลบไป2นิ้วเหลือกี่นิ้วคะ ชูขึ้นมา5นิ้วลบไป2นิ้วเหลือ3นะคะก็แสดงว่าคำตอบ3ขีดค่ะต้องซื้อเพิ่มอีก3ขีดเพราะมีอยู่แล้ว2ขีดแต่ต้องการต้ม5ขีดหรือครึ่งกิโลกรัมค่ะคำตอบตรงนี้ก็คือต้องซื้อเพิ่มอีก3ขีดนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 ห้องนอนยาว 4 เมตร ห้องนั่งเล่นยาวกว่าห้องนอน 2 เมตร ห้องนั่งเล่นยาวกี่เมตรคะห้องนอนยาว 4 เมตรนะ แต่ห้องนั่งเล่นเนี่ยมันยาวกว่าห้องนอนอีก 2 เมตรนะคะยาวกว่าไปอีก 2 เมตร ยาวกว่านะคะถ้าเขาบอกว่ามันยาวกว่าเราก็ต้องเอาเลขเราอยากรู้ว่าห้องนั่งเล่นมันได้เท่าไหร่นะคะเราก็ต้องเอาห้องนอน 4 เมตรเนี่ยบวกเพิ่มไปอีก 2 เมตรนะคะคำตอบคือห้องนั่งเล่นจะยาว 6 เมตรค่ะเอา4บวก2นะคะได้ 6 เมตรนะคะเพราะเขาบอกห้องนั่งเล่นมันยาวกว่าอีก 2 เมตรอะนะคะเราก็เอา4บวกไปอีก 2 เมตรก็ได้เท่ากับ 6 นะคะคือความยาวของห้องนั่งเล่นค่ะ เอาต่อไปค่ะ ข้อ 4 นะคะสิ่งต่อไปนี้ซื้อขายด้วยวิธีการชั่ง วิธีการวัดหรือการชั่งจึงจะเหมาะสมนะคะสิ่งต่อไปนี้ ซื้อขายด้วยวิธีการวัดหรือการชั่งจึงจะเหมาะสมเขียนคำตอบว่านะคะเขียนคำว่าการชั่งหรือการวัด เขียนคำว่าการวัดหรือการชั่งนะคะครูก็อ่านผิดอ่านถูกนะคะเขียนคำว่าการวัดหรือการชั่งนะคะก็จะได้ข้อละ1คะแนนเหมือนกันค่ะ เตียงนอนค่ะจะใช้การชั่งหรือการวัดข้อ1เตียงนอนนะคะ การวัดค่ะนะคะเราเอาเตียงไปชั่งเขาไม่ขายเตียงหนัก100กิโลกรัม5กิโลกรัมนะคะเตียงนอนเขาจะ6ฟุต7ฟุตนะคะกี่เซนนะคะเขาจะใช้การวัด เอาต่อไปค่ะทุเรียนค่ะผลไม้ทุเรียนชั่งหรือวัดคะ การชั่งค่ะเอาทุเรียนไปชั่งน้ำหนักขายนะคะ เช่นเดียวกันค่ะสตรอเบอรี่ใช้การชั่งหรือการวัดคะ การชั่งค่ะสตรอเบอรี่ก็ไม่มีการวัดว่าสตรอเบอรี่ลูกนี้กี่เซนนะคะไม่วัดใช้ชั่งน้ำหนักขายนะคะ สุดท้ายค่ะสายไฟฟ้า นะคะเวลาเราไปซื้อตามร้านเขาจะใช้วิธีการ วัดขายแล้วค่ะเอากี่เมตรเอากี่เซนนะคะก็ใช้การวัดนะคะ สำหรับ แบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เราเนี่ยนะคะ ก็ จบแล้วนะคะใครตอบได้หมดก็จะได้15คะแนนนะคะใครตอบได้หมดก็ได้15คะแนนแล้วก็คะแนนจะลดหลั่นถ้าเกิดหนูตอบผิดก็หักข้อละ1คะแนนนะคะ นอกจากแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ของเราแล้วนะคะจะมีนะคะ 16นะคะก็จะเป็น บทท้าทายค่ะท้าทายว่าเราจะนำความรู้ของการวัดการชั่งเนี่ย ไปแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะคะ เราลองมาทำพร้อมๆกันค่ะอันนี้ไม่มีคะแนนนะคะแต่เป็นการทดสอบว่า เราเรียนรู้เรื่องการวัดการชั่งและสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเราได้ไหม อ่านข้อความนะคะและเขียนชื่อปอป่านป้องไว้ใต้บ้านของแต่ละหลัง อ่านข้อความแล้วเขียนชื่อปอ ป่านป้อง ไว้ใต้บ้านของแต่ละหลังนะคะ ปอป่านและป้องเป็นเพื่อนกัน บ้านของปออยู่ใกล้บ้านของป้อง แต่ไกลจากบ้านของป่าน บ้านของป้อง อยู่ระหว่างบ้านของป่านอีกบ้านของปอและป่านอีกทีนะคะปอป่านและป้อง เป็นเพื่อนกัน บ้านของปออยู่ใกล้บ้านของป้อง แต่ไกลจากบ้านของป่าน บ้านของป้องอยู่ระหว่างบ้านของปอและป่านนะคะ เราลองทำดูครูนะคะก็ใช้เทคนิคบ้านหาบ้านตรงกลางก่อนสำหรับครูนะใครบ้านอยู่ระหว่างปอกับป่านป้องนะป้องต้องอยู่เนี่ยบ้านของป้องอยู่ระหว่างบ้านของปอและป่าน ครูก็จะใส่ป้อง นะคะส่วนบ้านของปอเนี่ยอยู่ใกล้บ้านป้องนะคะบ้านปออยู่ใกล้บ้านป้องนะคะปออยู่ใกล้บ้านป้องแต่อยู่ไกลบ้านป่านนะคะ เนี่ยสองหลังเนี่ยจะต้องเป็นบ้านปอกับป่านนะคะหลังแรกเลยค่ะ แล้วคนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นป่านค่ะ ก็จะได้บ้านสามหลังนะคะบ้านปอป้องป่านนะคะ อันนี้เป็นการเรียนเรื่องใกล้ไกลใครอยู่ใกล้ใครใครอยู่ไกลใครนะคะปอบ้านปออยู่ใกล้ป้องนะคะแต่อยู่ไกลบ้านป่านนะคะบ้านป้องอยู่ระหว่างบ้านปอ กับบ้านป่านนะคะก็จบลงไป ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการชั่งละ อ่านเครื่องชั่งและเขียนคำตอบค่ะเขาให้อ่านเครื่องชั่งและเขียนคำตอบ เขาให้ดูค่ะว่าข้าวสาร1ถุงหนักเท่าไหร่คะ แล้วก็ดูที่ข้าวสารค่ะข้าวสารดูอันนี้ข้าวสารหนักเท่าไหร่คะ หนัก2กิโลเขียนเลข2ไปเลย นะคะกิโลกรัมเห็นไหม ไม่ใช่ขีดนะกิโล น้ำตาลค่ะน้ำตาล1ถุงนี่น้ำตาลหนักเท่าไหร่คะ ข้อ 3 ค่ะ ถ้าใส่ข้าวสารบนเครื่องชั่งอีก1ถุง ถ้าใส่เครื่องข้าวสารนะคะ บนเครื่องชั่งอีก1ถุง ต้องใส่น้ำตาลบนเครื่องชั่งอีกกี่ถุงคะ ถ้าเกิดเราข้าวสารใส่ไปอีกข้าวสาร2กิโลใส่ไปอีกก็จะเป็น ถ้าเกิดข้าวสารนี่มัน2กิโลเนาะ ถ้าเกิดใส่ไปอีก2กิโล ก็ต้องเอา2บวก อันนี้เลข2ไม่สวยเลยอ่ะ2บวก2เป็น4นะคะข้าวสารก็จะเป็น4กิโลใช่ไหม ข้าวสารจะเป็น4กิโลนะคะก็เกิดใส่ไปถุงนึงบวกไปอ่ะ บวกกัน แต่ทีนี้น้ำตาลมีกี่กิโลมีแค่1กิโลเราต้องเติมน้ำตาลไปอีกกี่กิโลถึงจะได้4กิโลคะ หานับ1ให้ถึง4สิ ได้กี่นิ้ว1แล้วก็2 3 4ได้กี่นิ้วคะ ได้3นิ้วฉะนั้นเราก็ต้องเติมน้ำตาลไปอีก3ถุงค่ะน้ำหนักของข้าวสารกับน้ำตาลถึงจะเท่ากันนะคะต้องเติมไปอีก3ถุงน้ำหนักของข้าวสารและน้ำตาลจึงจะเท่ากันนะคะ ก็เป็นเรื่องรับสมองนะคะว่าเราจะแก้ไขปัญหาด้วยการใช้การชั่งการบวกการลบน้ำหนัก ได้อย่างไรนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเฉลยนะคะหวังว่านักเรียนคงจะได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ